ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ pick a card ในหัวข้อ ใครเหงาทุกทีที่ไม่มีคุณ มาเช็คกันดูนะคะว่าใครที่แอบนั่งเหงาเวลาที่ไม่มีคุณอยู่ข้างๆ หรือว่าพูดคุยสื่อสารกันแล้วนะคะสำหรับการดูดวงนะคะก็เป็นแบบ general reading นะ สามารถดูได้มากกว่าหนึ่งกองนะคะ ถ้าหากคุณรู้สึกสื่อสารได้กับกองไพ่มากกว่าหนึ่งก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวก็ทักทายกันมานะคะ ตามข้อมูลที่ใส่เอาไว้ข้างล่างนะ ขอบคุณสำหรับทุกการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ แล้วไปเช็คกันนะคะว่าใครกันนะที่แอบนั่งเหงาทุกทีที่ไม่มีคุณ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ ใครเหงาทุกทีที่ไม่มีคุณ มาเช็คกันดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นที่แอบนั่งเหงาอยู่เงียบๆนั้นเป็นคนแบบไหนกันนะ สำหรับตัวตนของเขาคนนั้น เขาเป็นคนที่เหมือนกับราชาไม้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง อาจจะเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าคนนายคน เป็นเหมือนกับ เอ่อ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะ แต่ว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำ มีความสามารถหลายอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นที่นับหน้าถือตา อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นที่รู้จักก็ได้นะคะ ไพ่เดอะสตาร์เนี่ยเป็นลักษณะของไอดอลเลยก็ได้นะ เขาค่อนข้างจะมีผู้คนรายล้อม แล้วก็อาจจะเป็นที่พึ่งให้กับใครหลายๆคน โดยส่วนตัวเขาเป็นคนรักอิสระ ชอบการเดินทาง ชอบการใช้ชีวิต แล้วก็ชอบการมีปฏิสัมพันธ์รวมทั้งอะไรที่ไม่ค่อยอยู่นิ่ง แต่ก็เป็นไปได้นะคะว่าเขาค่อนข้างจะต้องหมุนเงินเยอะ อาจจะมีภาระหน้าที่การรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะเยอะค่ะ ชีวิตก็เลยเหมือนถึงทำงานแต่ไม่ค่อยมีเงิน ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นคุณพ่อบ้านหรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือไม่ก็ทำงานแล้วให้กระเป๋าเงินกับคนในบ้าน ซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่มีโอกาสในการได้ใช้เงินของตัวเอง เอาเงินไปให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรอบๆตัว หรือบางคนก็เลี้ยงลูกน้องจนไม่เหลือเงินให้ตัวเองนะคะ แต่ด้วยความเป็นคนที่รับผิดชอบรับภาระเนาะ ก็มักจะให้ความสำคัญกับผู้คนที่เขาดูแลอยู่เป็นพิเศษ และตัวตนของเขานั้นก็แน่นอนนะคะว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ และมีความอบอุ่นอ่อนโยน เอาใจใส่คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือว่าคนในครอบครัว แต่ลึกๆแล้วใจเขาจะมีความโดดเดี่ยวอ้างว้าง เหมือนทำบุญคนไม่ค่อยขึ้นนะ อาจจะเคยเจ็บช้ำเจ็บปวดจากคนรอบตัวมาก่อน และมันอยู่ในสถานะที่เหมือนเขากำลังใช้ หนี้ให้กับใครหรือว่า ให้ความช่วยเหลือใครแล้วมันเข้าเนื้อตัวเองอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ช่วยเหลือแล้วก็เอ่อให้ความเมตตากรุณาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูของผู้คน แต่บางครั้งก็เหมือนเบียดเบียนตัวเองอยู่ ลึกๆเนาะ ความเหงาของเขายามไม่มีคุณนั้นเป็นยังไงนะคะ คนคนนี้เนี่ยมองคุณแล้วรู้สึกเหมือน เป็นใครที่ดูดีมากๆอ่ะ ดูดีกว่าเขา ดูเป็นคนที่เหมือนคุณแม่ <laughs> ดูมีความ เอ่อ ดูพิเศษมากๆนะคะ ในสายตาของเขาเนี่ย มันทำให้เขารู้สึกยก ยกย่อง ยก อะไรเชิดชู อะไรประมาณเนี้ย คือคุณเป็นเหมือนแสงสว่างของเขาเลยนะ เป็นคนที่เขาหามานาน เป็นคนที่เขารอคอย เป็นคนที่อยากจะกอด อยากจะเก็บเอาไว้ในส่วนลึกของความรู้สึก ไม่อยากให้ใครแตะต้องนะคะ แต่เวลาที่มันไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกเหมือนคิดถึง คิดซ้ำไปซ้ำมา บางทีก็รู้สึกดราม่านะคะ ยามค่ำคืน รู้สึกอารมณ์เหงาๆ มันจะมาตอนกลางคืนเป็นพิเศษนะ อาจจะด้วยตอนกลางวันเขาเป็นคนที่มีภาระการงานแล้วก็หน้าที่ที่ค่อนข้างจะเยอะก็ได้ มันก็เลยทำให้ตัวของเขานั้น ให้เวลา ที่เหมือนไปใส่ใจกับเรื่องอื่น ตลอดเวลาค่ะ และมันก็ทำให้เขามีเวลาที่เหมือน ว่างๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนดึกๆก่อนนอนก็จะมีความคิดถึง มีความโหยหา มีความหิวแสงนะคะ <laughs> อยากจะให้คุณเป็นแสงสว่างในหัวใจ บางทีมันมีจุดที่เหมือน มันมีเรื่องอะไรที่มันไร้สาระเอาไว้อะ ที่เขาเคยทำเอาไว้แล้ว มันมีเรื่องยิบย่อยมากๆที่เขารู้สึกว่าชีวิตนี้มันช่างเหมือน บ้าไปแล้วอะ ที่ไม่มีคุณ เออ ทำไมคุณถึงไม่ ไม่อยู่กับเขานะเวลานี้ มันรู้ไหมว่าเขาอะเป็นเหมือนกับ คนที่รอคอยการ กลับมาของคุณ คนที่รอคอยช่วงเวลาดีๆที่จะได้อยู่ด้วยกัน บางทีอาจจะมีใครบางคนนะคะที่เหมือนทำให้เขาไม่สามารถจะไปตามหาคุณได้ อาจจะเป็นคุณแม่ของเขาหรือเป็นผู้หญิง ใครสักคนอาจจะเป็นคนเก่าของเขา หรือเป็นคนที่เขาอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ด้วย แล้วมันยังไม่ได้จบกันแบบถาวร มันจึงมีจุดที่เหมือนเขาแบบคิดถึงคุณแทบเป็นบ้า แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะไปหากันได้อะ มันยังรอคอยการสื่อสาร รอคอยการได้เปิดใจคุยกันกับเรื่องบางเรื่อง ที่เขาอาจจะไม่เคยบอก ไม่เคยพูด ไม่เคยทำให้คุณได้รับรู้ เกี่ยวกับความรู้สึกลึกๆข้างใน ได้แต่มานั่งเหงาอยู่คนเดียว ในวันที่ไม่มีกันแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างมีอารมณ์แบบเหงาๆ โดดเดี่ยว โหยหาคิดถึง แทบจะเป็นบ้าเลยนะ อารมณ์เหมือนคลั่งรัก <laughs> เออ เพลงก็มานะจ๊ะ คลั่งรักเธอมากนะ รู้ไหม และสำหรับสถานการณ์ต่อจากเนี้ย เขาจะทำยังไงต่อนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย มองว่าตัวเขาอะอยากกลับมานะ อาจจะเป็นคนที่เคยดีลกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่เหมือนมันผิดพลาดประการใดบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่เคยทำไว้ มันมีจุดที่เขาอยากจะสื่อสาร อยากจะพูดด้วยความรู้สึกลึกๆจากหัวใจจริงๆ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ได้พูดสิ่งที่เขาคิด เขารู้สึก หรือไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับปัญหาที่เขาต้องไปจัดการภาระส่วนตัวของเขา มันก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องคาใจอะที่ถ้ากลับมาเจอกันอีกครั้ง เขาอยากจะสื่อสาร อยากจะบอกความรู้สึกลึกๆนั้น ให้มันได้ไขกระจ่าง ให้คุณไม่ต้องมานั่งคิดเอาเอง หรืออาจจะเป็นการเหมือนอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากจะให้มันกลายเป็นรักครั้งใหม่ของคุณกับเขา อยากจะแก้ไขสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ให้มันกลายเป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่มันซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันและกัน ก่อนหน้านี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่มันอาจจะแย่ๆหรือว่าผิดพลาดเอาไว้ เขาเสียใจนะคะ แล้วเขาอยากจะกลับมาสื่อสารเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้ง ไม่รู้ว่าตอนนั้นคุณจะยังรอคอยเขาอยู่หรือเปล่า แต่แน่นอนว่าคนคนนี้ค่ะมีสิ่งที่เขาอยากจะคุยกับคุณแน่ๆนะ และมันเป็นสิ่งที่เขารอคอยการกลับมาเพื่อสื่อสารกันอีกครั้ง รวมทั้งการได้เริ่มต้นใหม่ การได้เป็นคนรักคนใหม่ หรือเป็นรักครั้งใหม่แก่กันและกัน และที่แน่นอนนะคะว่าเขามีโปรเจกต์ในใจลึกๆแหละว่าเขาจะต้องกลับมาหาคุณเพื่อสื่อสารอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกเหงาทุกคืนที่ไม่มีคุณ ทำไมกันนะถึงได้ติดอยู่ในใจกันได้นานขนาดนี้ มันอาจจะมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันอัดอั้นตันใจมากๆนะคะ ในทุกค่ำคืนก่อนนอนก็จะมีความคิดถึงความรู้สึกลึกๆว่าอยากจะกลับมา อยากจะพูดคุยสื่อสาร และยังคงเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาเสมอ ก็ได้คำตอบกันไปนะคะ ว่าใครกันนะที่เหงาทุกทีที่ไม่มีคุณ เป็นคนที่เคยดีลกันมาก่อนนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรู้จักก็ได้ แต่ว่ามันมีความผูกพันลึกซึ้ง ที่ทำให้เขาแอบกลับไปคิดถึงคลั่งรักจนแทบเป็นบ้ากันไปเลยทีเดียวนะคะ คุณเป็นเสมือนแสงสว่างที่เขายังรอคอยนะคะ บางครั้งก็อาจจะอยู่ในคืนวันที่มืดมิด การที่ต้องอยู่ภายใต้อานัตของใครบางคน การที่เขาไม่สามารถจะละเลยกับครอบครัว การงานหรือว่าชีวิต เรื่องราวบางอย่างที่ยังคงเป็นจุดติดในใจของเขาอยู่ ซึ่งมันทำให้เขาไม่กล้าที่จะสื่อสารออกไปในครั้งก่อน และก็อาจจะแทบไม่ ไม่มีโอกาสได้คุยกันเลยในเรื่องพวกนี้ มันเป็นสิ่งที่เขาอยากจะออกมาพูดออกมาสื่อสาร เพื่อกลับมาเป็นคนใหม่ หรือเป็นคนเก่าในเวอร์ชั่นใหม่ของกันและกันค่ะ ก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ สำหรับหัวข้อนี้ และขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สองในหัวข้อ ใครเหงาทุกทีที่ไม่มีคุณ สำหรับคนคนนั้นนะคะ ตัวตนของเขานั้น เป็นคนที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว อาจจะทำงานเกี่ยวกับตุลาการ การตัดสิน การพิพากษา หรือว่าเป็นตำรวจ เป็น เอ่อ ทนายความอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ มันมีอารมณ์ของความเศร้า ความเจ็บปวดในอดีตน่ะ เขาอาจจะเคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในชีวิต เป็นคนที่มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ และอาจจะชอบทำงานตอนกลางคืนก็ได้นะคะ มีพลังงานของพระจันทร์ เป็นคนอ่อนไหว ถึงแม้ภายนอกจะดูแข็งแกร่งเข้มแข็งและใช้เหตุใช้ผลแค่ไหนก็ตามที ลึกๆในใจเป็นคนอินดี้อ่ะ มีความแบบใช้อารมณ์เยอะพอสมควร แล้วก็อาจจะมีพลังงานของธาตุน้ำธาตุลมนะคะ แล้วก็ลัคนาราศีตุลก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตเหนื่อยยากมา ไม่ว่าจะเป็นการจบความสัมพันธ์กับคนเก่า หรือความรู้สึกลังเลใจว่าจะเลือกกลับไปอยู่ที่เก่าหรือจะไปต่อดี มันมีจุดที่เหมือนเขากำลังอยู่ในสภาวะการตัดสินใจนะช่วงนี้นะคะ และก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บเงียบความรู้สึกส่วนตัว เขาไม่ค่อยสื่อสารนะ ต่อให้เจ็บปางตายแค่ไหน ถ้าหากมันไม่จำเป็น ก็จะไม่ใช่คนที่พูดเรื่องของตัวเอง ทุกอย่างที่มันมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความทรงจำครั้งเก่าที่เจ็บปวด จะกลายเป็นความลับสำหรับเขา แล้วเขาเป็นคนขี้กังวลค่ะ ขี้ระแวง ขี้กังวล กลัวคนนู้นคนนี้จะมาทำไม่ดีกับตัวเอง หรือไม่ก็ด้วยบาดแผลครั้งเก่าเนี่ย มันทำให้เป็นคนขี้ระแวงใจ กว่าที่จะตัดสินใจอะไรแต่ละอย่างมักจะเช็คข้อมูลหาเนื้อหาสารพัดมา support การตัดสินใจ แต่ทุกครั้งที่โลเลโลเลอยู่นะคะ ก็มักจะเหมือนผิดพลาดบ่อยเนาะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นลักษณะของเขานะคะ แล้วก็ความเหงาของเขาในยามที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไร เขาเหมือนเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่บางอย่างให้เขาได้ตื่นรู้ ได้เข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น บางทีมันเหมือนเขารวนมากๆเลยนะ ช่วงที่ไม่มีคุณเนี่ย พายุอารมณ์ความรู้สึกที่มันมีความสับสน ความงงกับชีวิต ความไม่เข้าใจตัวเอง ความรู้สึกหวาดกลัวหวาดระแวง เหมือนเป็นคนที่ เมื่อคุณขาดหายไปแล้วอ่ะ เขากลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลย เขารู้สึกเหมือนชีวิตมันกำลังอยู่ในจุดเปลี่ยน และบางอย่างมันทำให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร มันทำให้เขาได้สืบค้นเข้าไปถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันมีในช่วงเวลาที่คุณหายไปอ่ะ อืม มันมีจุดที่เขารู้สึกสับสนแล้วก็ตีกันในหัวเยอะแยะไปหมด มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเหงานะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเอง ช่วงเวลาที่คุณหายไปหรือว่าช่วงเวลาที่ไม่มีกันอยู่เนี่ย มันทำให้เขาไปตกผลึกความคิดและความรู้สึกที่มีกับคุณ มันเหมือนหลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปในช่วงเวลาที่คุณหายไปอ่ะ มันทำให้เขาได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ทำให้เขากล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น และรู้สึกเหมือนเปลี่ยนไปในทางที่ดีอ่ะ เออ จริงๆเหมือนการที่คุณหายไปมันทำให้เขาแทบจะเป็นบ้าเลยนะ แต่ไอ้ความรู้สึกสับสนงงงวยในชีวิตและความรู้สึกโหยหาขนาดไหนเนี่ย มันช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อผ่านความรู้สึกยากๆตรงนั้นน่ะ ไปสู่การตื่นรู้ การเติมเต็มตัวเอง การเข้าใจชีวิตมากขึ้น และการสมดุลจิตใจได้มากขึ้น เหมือนการหายไปของคุณทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกสับสนที่เขามีข้างใน ทำให้เขาได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วใจของเขาอยู่ที่ใคร และทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อกลายเป็นคนที่จะสามารถสื่อสารและอยู่เคียงข้างคุณได้จริงๆ ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะมีโอกาสนั้นอยู่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคิดว่าเขาไม่ได้อยู่ปกตินะ เขาค่อนข้างจะสืบเรื่องราวของคุณพอสมควร อาจจะสืบว่าคุณทำอะไร คุณไปกับใคร คุณอยู่ที่ไหน แล้วอาจจะมีความหึงหวงอยู่ในนั้นด้วยนะคะ บางครั้งถ้าหากเขาเห็นคุณโพสต์รูปกับคนอื่น หรือเห็นคุณไปกับใคร มันก็มีความรู้สึกลึกๆ ที่ทำให้เขารู้สึกโกรธ โมโห กังวล สับสน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็เลยเหมือนอารมณ์ที่ตีรวนของเขาเนี่ยมันค่อยๆสงบลงและเข้าใจมากขึ้น สมดุลได้มากขึ้น ยามที่ไม่มีคุณอยู่มันทำให้เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เพื่อเป็นคนที่เต็มสิบในสายตาของคุณนะคะ และหลังจากนี้เขาจะเอายังไงต่อนะคะ เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่เขาอยากจะคุยกับคุณให้มัน ไปต่อด้วยกันได้มากขึ้นนะ อาจจะมีจุดที่เหมือนเขาอยากจะ ใช้เวลาร่วมกันกับคุณตามลำพัง ไม่อยากให้คุณใกล้ใคร ไม่อยากให้ใครมาแตะต้องคุณ เหมือนอยากจะเก็บคุณพับใส่กระเป๋าแล้วก็ ปลีกวิเวกไปอยู่กันแค่สองคนนะคะ ไม่ต้องมีใครแล้วในโลกใบนี้ ขอแค่เธอกับฉันก็พอ ณ จุดนี้มองว่าเขา เขาน่าจะเข้ามาคุยตกลงเป็นเรื่องเป็นราวในเรื่องของอนาคต ครอบครัว ชีวิตคู่ การขอมั่นหมาย ขอสื่อสารให้เป็นเรื่องเป็นราวมากกว่านี้ อาจจะเป็นการอยากคอมมิตเมนต์นะคะ ที่มันจริงจังต่อยอดไปถึงการมีลูก การเป็นครอบครัวเดียวกัน มันน่าจะลึกซึ้งแล้วก็มากกว่าที่เคยคุยกันในอดีตด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเหมือนเขาได้ตื่นรู้และเข้าใจแล้วว่า ความรู้สึกของเขานั้นเมื่อสืบค้นลงไปลึกๆแล้วมันมีแต่คุณอยู่ในนั้น และมันมีความรู้สึกที่ เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อดีพอที่จะใช้ชีวิตคู่กับคุณได้ ที่จะเป็นคนที่คุณเลือก เป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้ในอนาคตนะคะ ก็เรียกว่าความตั้งใจมาเต็มร้อย แต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะ แต่ที่แน่ๆคือเขาตัดสินใจว่าจะมาแน่ๆนะ แล้วก็อยากที่จะให้ ให้โอกาสใน การที่เขาได้พัฒนาตัวเองตรงเนี้ย ให้คุณได้เลือกว่าคุณพร้อมจะ ไปต่อกับเขาไหม ในเส้นทางที่มันจริงจังมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเขาน่าจะต้องเตรียมตัวพอสมควรนะคะ กว่าที่จะมาหากันได้เนี่ย คงจะ สืบเรื่องคุณมาเยอะนะ แล้วก็คงจะเช็คเรตติ้งว่า เอ๊ะ คุณมีใครอยู่หรือเปล่าช่วงนี้ คุณโสดหรือยัง คุณพร้อมที่จะคุยกับเขาไหม คุณสนใจเขาบ้างหรือเปล่า ก็ค่อนข้างจะวางแผนมาดีค่ะ แล้วแผนก็สูงมากด้วยนะ เหมือนว่ามาถึงแล้วเนี่ย คุณจะโอเคหรือเปล่า ถ้าหากเขาตัดสินใจที่จะ ไปในเส้นทางที่มันลึกซึ้งมากกว่าการเป็นแค่คนคุยหรือว่าคนรู้จัก หรือว่าแฟน แต่อยากจะได้มาเป็นสามีภรรยาเป็นพ่อเป็นแม่ของลูกนะคะ ณ จุดนี้มองว่าเขาค่อนข้างจะห่วงคุณมากๆเลยนะ ทั้งห่วงแล้วก็เป็นห่วง แล้วก็อยากที่จะดูแล แต่มันก็มีจุดที่เหมือนเขาต้องการ การเติบโตของตัวเขาเอง ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้คู่ควรกับ ตัวตนของคุณมากกว่านี้อ่ะ มันยังมีจุดที่เขายังรู้สึกไม่คู่ควร และยังมีบางสิ่งที่เขารอคอย จังหวะของการสื่อสารนะคะ อาจจะกำลังรอความสำเร็จด้านการงาน การเงิน หรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อมาหาคุณก็ได้นะ เพราะงั้น อนาคตเนี่ยมีการ action แน่ๆนะคะ แล้วก็เป็นการ action ที่ จริงจัง ชัดเจน อยาก commitment อยากอยู่ด้วยกันแบบระยะยาวนะคะ ก็ถ้าหากคุณรู้สึกว่ารอไหว ก็อาจจะให้ความสำคัญกับเขาคนนี้ได้นะ เพราะเขาค่อนข้างจะจริงจังนะคะ แต่ในยามที่เขาไม่มีคุณเนี่ย มันช่าง เป็นเหมือนพายุอารมณ์ที่โหดร้ายกับเขาเหลือเกิน อืม แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าคุณจะรู้สึกแบบเดียวกันกับเขาไหม และถ้าหากคุณรู้สึกว่าการรอเขามันนานเกินไปอะค่ะ ขอให้กลับมาโฟกัสที่เส้นทางของตัวคุณเองนะ เพราะมันไม่แน่ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่อะ ลักษณะมันเป็นเหมือน การที่เขาวางแผนตระเตรียมอะไรค่อนข้างจะเยอะนะคะ กว่าที่จะมาเนี่ยคุณอาจจะ เอ่อ ลูกสามแฟนสี่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะงั้นถ้าหากคุณรู้สึกว่าการรอเขามันเป็นระยะที่มันนานเกินไป ขอให้โฟกัสที่ชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ และถ้าหากต้องการดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณก็สามารถเช็คกันมาได้นะคะ ใส่รายละเอียดเอาไว้ข้างล่างแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ การรับชมรับฟัง และทุกท่านที่สมัคร เอฟ ซี เป็นแฟนคลับแก่กันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามในหัวข้อ ใครเหงาทุกทีที่ไม่มีคุณ มาเช็คลักษณะตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่อีโก้เยอะชอบเอาชนะ ทะเลาะกับคนไปทั่ว มีอะไรก็เหมือนขัดแข้งขัดขาชาวบ้านชาวช่องเขาตลอดนะ รวมทั้งการทะเลาะกับตัวเองด้วยนะคะ บางครั้งเป็นคนที่ค่อนข้างโลเลนะ ลังเลใจเลือกอะไรไม่ค่อยได้ แล้วชีวิตค่อนข้างมีอะไรเข้ามาให้เลือกเยอะด้วย เป็นคนยึดติดกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมทั้งอาจจะเป็นคนขี้หึง ขี้หวง เอ่อ ใจร้อนนะคะ อารมณ์เดือดพล่านได้ง่าย อารมณ์เหมือนวัยรุ่นอยู่ตลอดเวลานะ ลัคนาราศีก็เป็นได้ทั้ง ธาตุลมนะคะ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดิน แต่เน้นไปทางธาตุไฟนะ มีพลังงานของความใจร้อน energy ที่รุนแรงมากๆเลย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ปากร้ายเหมือนกันนะคะ พูดจาทีนึงนี่เหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ทำอะไรไม่ค่อยจะแคร์สื่อสักเท่าไหร่ ทำร้ายจิตใจคนโดยไม่รู้ตัวมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบเถียงคำไม่ตกฟากนะคะ อืม ดูแล้วเหมือนหานิสัยด้านดียังไม่เจอ เออ เหมือนกับจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนแล้วก็รุนแรง ลึกๆแล้วเป็นคนชอบเอาชนะหยิ่งอีโก้เยอะ เออ เหมือนจะมาแต่ด้านลบๆทั้งนั้นเลยนะคะ เออ แต่ว่าก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความ เอาใจใส่นะคะ อะไรที่เขารู้สึกว่าเป็นของของเขาเนี่ยจะดูแลทนุถนอมนะคะ ไม่ยอมให้หนีไปไหนนะคะ เข้ามาอยู่ในเขาวงกตในชีวิตเขาแล้วเนี่ยหาทางออกไม่เจอนะ เออ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีพลังของความ เอ่อ มีเสน่ห์ มีความร้อนแรงอยู่ในตัวสูงนะคะ และในช่วงเวลาที่เขารู้สึกเหงาทุกทียามไม่มีคุณนั้น มันมีอารมณ์แบบ เอ่อ ความรู้สึกปกปิดซ่อนเร้น เขาอาจจะแอบเหงาก็ได้นะ ในใจลึกๆอะค่ะ มันมีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกเป็นพรหมลิขิตโชคชะตาของกันและกัน แต่เขาเองอาจจะ พยายามที่จะ สืบค้นว่าจริงๆแล้วมันใช่จริงๆไหม อาจจะเหมือนช่วงแรกๆมันยังไม่เชื่อ แล้วมันก็ยังไม่เข้าใจว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงนะ แต่ทุกครั้งนะคะ มันก็จะเหมือนมันปิดไม่มิดน่ะ ความรู้สึกชอบ ความรู้สึกปรารถนา ความรู้สึกที่อยากจะ ได้รับการเอาใจใส่จากคุณ มันจะผุดขึ้นมาให้เขาได้รู้สึกตังหงิดตังหงิดใจในทุกๆครั้ง บางทีมันเหมือนกับความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยว มันเจ็บปวด มันรู้สึก เหมือนกับ สูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตน่ะ สูญเสียของสำคัญ เหมือนเสียความเป็นตัวเอง เหมือนความรู้สึกที่มัน เจ็บปวดเหมือนคนที่จะตายอ่ะ เออ แต่ว่า มันก็มีหลายอย่างนะ ที่เขาได้โอกาสในการฟังเสียงหัวใจตัวเองให้ชัดมากขึ้น เหมือนพอทิ้งสภาวะความรู้สึกโกรธ โมโห หึง หวง ออกไปจากการที่คุณหายไปจากชีวิตแล้วอ่ะ มันทำให้เขาเห็นความรัก เห็นสิ่งที่เขาเคยใช้อัตตาใช้อีโก้ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้ ลึกซึ้งมากขึ้น ฟังเสียงหัวใจตัวเองเต้นได้แบบ ได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังขึ้นนะคะ ช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่ เหมือนเขาเข้าใจแล้วว่า โอเค ที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยทำตัวไม่ดี เคยพยายามจะปิดบังความรู้สึกกับคุณ พยายามทำเป็นฝืน แต่เมื่อคุณหายไป ความฝืนทนตรงนั้น มันก็ไม่สามารถที่จะ ข่มใจต่อไปได้อีก เหมือนชีวิตเขาเปลี่ยนไปอะ แล้วเขากำลังรู้สึกว่าคุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ทำให้เขาเชื่อในสิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อมาก่อน ทำให้เขาเห็น อภินิหารอลังการงานสร้างบางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ฝากเอาไว้ ในเรื่องราวของความเชื่อมโยงกันในแง่ของโชคชะตานะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนแข็งๆที่ไม่เชื่อเรื่อง ความรัก พรหมลิขิตหรืออะไรพวกเนี้ย แต่ณวันที่คุณหายไปมันทำให้เขาได้พบและได้เข้าใจ ว่ามันมีอยู่จริงนะ เรื่องราวพวกนี้น่ะ อืม และคุณเปลี่ยนแปลงเขาไปทั้งในแง่ของทัศนคติ การมองชีวิต ความเชื่อ และตัวตนของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะคะ และหลังจากนี้เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ แน่นอนว่าเขายังคงรอคอยคุณอยู่นะ มันมีเคมีบางอย่างที่ยังคงรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันอย่างลึกซึ้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการรอคอยการพูดคุยการสนทนาการทำความรู้จักกันใหม่ แต่มันเหมือนเขาไม่ได้ action อะไรนะ <laughs> เหมือนมันเป็นการรอคอยอ่ะ การรอว่าเมื่อไหร่คุณจะกลับมา เมื่อไหร่คุณจะสื่อสาร เมื่อไหร่เขาจะมีโอกาสได้คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มองดูแล้วเขาอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ แต่เขารอจังหวะที่คุณจะกลับมาหรือว่าจะสื่อสารกับเขามากกว่า บางครั้งอาจจะมีจุดที่เหมือนเขาเอะใจอยู่ลึกๆว่า มันจะมีโอกาสได้เจอกันอีก มันก็เลยเหมือนเขาไม่ได้ action อะไร เพราะว่าเขาเชื่ออยู่แล้วว่ายังไงก็จะได้เจออะ ยังไงคุณก็จะกลับมา ก็เลยรอไทม์ไลน์ที่ใช่นะคะ รอจังหวะที่จะได้คุยกัน รอการติดต่อสื่อสารจากคุณ แล้วก็เชื่อว่าความรู้สึกของเขาอะ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ตัวเขาฝ่ายเดียวเท่านั้นนะ มันก็ยังมีความรู้สึกลึกๆที่ตัวคุณเอง ก็น่าจะเชื่อมโยงกับเขาเหมือนกัน เหมือนเขามั่นใจมากเลยนะว่าคุณจะกลับมาหา ก็เลยเหมือนยืนแบบสวยๆหล่อๆรอตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวคุณก็คงจะติดต่อกลับมาเองในวันที่ใช่อะแหละ เออ ก็เหมือนจะทำอะไรแต่ไม่ได้ทำอะไรยังไงก็ไม่รู้นะคะ เหมือนมีความเชื่อลึกๆอะว่าโชคชะตาจะจัดสรรในเวลาที่ใช่ให้เราได้เจอกัน ให้เราได้คุยกัน และเขาอาจจะรู้ว่าคุณกำลังทำบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะต้องไปขัดจังหวะ หรือไปทำอะไรที่มันฝืนณช่วงเวลาที่มันยังไม่ใช่ ก็เลยรอจังหวะที่มันใช่ รอเวลาที่มันเหมาะ แล้วรอการติดต่อสื่อสารจากคุณดีกว่า อารมณ์แบบมั่นใจมากนะคะ คนคนนี้ และถ้าหากคุณลังเลสงสัยว่าจะกลับไปคุยกับเขาดีไหม หรือจะกลับไปจังหวะไหนดีก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวกันได้นะคะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ